สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับสูตรหวยลาวพัฒนากันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ออกไปแล้วนะครับสำหรับผลหวยลาวนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่นะครับ ผลรางวัลหกตัวออก เก้า หก สอง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ สามตัวบนออก หนึ่ง หก เจ็ด สองตัวล่างออก หนึ่ง สอง นะครับ น่าเสียดายนะครับสามตัวพลาดเป็นนิดเดียวเองนะครับ จับให้ ศูนย์ หก เจ็ด กับ สอง หก เจ็ด นะครับ ไม่มีหนึ่งนะครับ น่าเสียดาย ก็สูตรก็มาที่ หก เจ็ด ครับ ตามกันต่อนะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็ตามกันต่ออีกงวดหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งหลุดนะครับ สูตรที่สองมาหก สูตรที่สามมาเจ็ดนะครับ สูตรที่สี่มาสอง สูตรที่หนึ่งนะครับ เราใช้หลักหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับ บวกสองคงที่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้านะครับ เราก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักพันนะครับ บวกกับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบวกกับหลักสิบนะครับ เราก็ได้สามบวกเจ็ดนะครับ เป็นสิบ สิบบวกเก้าคงที่ก็ได้สิบเก้านะครับ เราได้เก้ากับศูนย์นะครับ สำหรับสูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับ ใช้หลักแสนคูณห้านะครับ เก้าห้าสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าบวกสองคงที่ เป็นสี่สิบเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สี่นะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนนะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับ เราได้เจ็ดกับเก้านะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เด่นสุดก็คือเลขเก้านะครับ ในสามสี่สูตรนี้นะครับ ตัวรองก็คือศูนย์กับเจ็ดนะครับ นำเก้ากับศูนย์นะครับ มาจับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดแปดชุดนะครับในงวดนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ จะมีสูตรใหม่เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นสูตรสองตัวบนล่างนะครับ ระยะสั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันอีก หนึ่งสูตรนะครับ จะทำให้ดู ย้อนหลังสามงวดนะครับ สามสี่งวด วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับบวกด้วยหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้นั้นเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาบวกสองคงที่นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับแล้วบวกสองคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งบวกสอง เพิ่มอีกสองนะครับเป็นเด่นตัวที่สามนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักพันนะครับบวกหลักสิบบวกสี่คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองแล้วบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สามนะครับและบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับเราก็ได้แปด แปดบวกสองเป็นสิบใช้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสองเป็นสอง สูตรที่สองนะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก จับคู่เราจะได้นะครับแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหกนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หก สองสองสองสาม สองสี่และสองหกนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ สามตัวออกสามศูนย์สามนะครับสองตัวล่างออกแปดสาม เราก็จะมาทั้ง สองตัวบนล่างเลยนะครับ เริ่มเข้าไปงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับเราได้ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ได้สองแล้วสี่นะครับ งวดต่อสูตรที่สองนะครับแปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สอง สาม สี่และหก จับคู่เราจะได้ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สอง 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 สาม สอง สี่ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่และสี่ หกนะครับ ผลรางวัลนี้ว่าถัดมานะครับสามตัวบนออกสอง สาม หกนะครับสองตัวล่างออกสอง สอง เราเข้าที่สอง สองนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดนะครับเก้าและหนึ่ง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งและ สาม จับคู่นะครับเจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งและหนึ่ง สามนะครับ ซึ่งผลรางวัลก็ทำมาออกเก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับ อันนี้มาสองตัวบนล่างนะครับ ดูงวดถัดไปกันนะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับเราได้เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับเราได้สอง สาม สี่ หกนะครับจับคู่เราได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ผลรางวัลงวดถัดมานะครับออก เก้า หก สอง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ ก็เข้าสองตัวบนล่างนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ดูดูในงวดล่าสุดกันนะครับ ผลรางวัลหกตัวออกเก้า หก สอง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ แสนบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบขออภัยครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลขชุดเดิมเลยนะครับสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับ สอง สาม สี่และหกนะครับ เราจะได้เจ็ด สองนะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่และหนึ่ง หกนะครับ แล้วก็เน้นไปที่เจ็ดกับเก้านะครับ เหมือนว่าวันที่ สิบสามนะครับ ตัวเน้นคือเจ็ดกับเก้านะครับ จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลสูตรหวยลาวพัฒนานะครับสองตัวบนล่างนะครับ กับสูตรวิ่งบนล่างสี่สูตรนะครับ ย้ำเตือนนะครับชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับหรือเจ็ดกับเก้านะครับหรือจะเจ็ดกับแปด ก็ใช้วิจารณญาณของท่านตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับ สามตัวนะครับงวดนี้ เลขที่ได้ค่อนข้างจะซ้ำกันนะครับ หรืออาจจะเบิ้ลอีกก็ได้นะครับ ก็ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ขอจบข้อมูลสูตรหวยลาวไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในงวดถัดไปครับสวัสดีครับ